แบบโบราณนิดๆเนี่ยโอ้ขลังและศักดิ์สิทธิ์ดีทีเดียวนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าอาจารย์ครับถามอีกนิดหนึ่งนอกจากความศรัทธาที่มีการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเป็นเยาวชนแล้วเนี่ยคือมีประเภทแบบกุศโลบายมีประเพณีวัฒนธรรมที่จะดึงคนกลุ่มใหม่ๆเข้ามาสู่พระพุทธศาสนาได้ง่ายขึ้นไหมฮะอย่างบ้านเราก็มีอีกหลายกิจกรรมที่ถือว่าเป็นประเพณีทางพระพุทธศาสนาแบบนี้ฮะ
อ๋อเรื่องประเพณีจะคู่กันไป
อืม
จะเป็นคือพุทธศาสนาเหมือนต้นไม้เนี่ยต้องมีแก่น มีกระพี้และมีเปลือก
ครับครับ
ถ้าแก่นอย่างเดียวบางทีคนเข้าไม่ถึง
อืม
ต้องมีกระพี้มีเปลือกคือมีพิธีกรรม
ครับ
มีวัฒนธรรมมาหล่อหลอมในศรีลังกาก็มีไปถึงตามวัดคนก็จะคุ้นเนี่ยเช่นว่ามีการตีกลองแล้ว
อา
อ๋อ
มีการเอ่ออย่างเช่นมีการแห่สิ่งสำคัญเนี่ยในวาระมีแขกพิเศษมาวัดเขาก็จะตีกลองต้อนรับมีการ
อ
อื
เป็น
ม
ม
ที่รู้กันเนี่ยนะหรือว่าแห่พระเขี้ยวแก้วหรือว่าเออมีการเอ่อพิธีกรรมสำคัญสำคัญต่างๆ
<chuckles> ค่ะ
อ๋อก็มีเหมือนกัน
เนี่ยเขาก็จะมีสิ่งนี้
ไม่ทราบว่าพระเขี้ยวแก้วเนี่ยมีความสำคัญยังไงเหรอคะพระอาจารย์
พระเขี้ยวแก้วก็คือ ถ้าใช้ศัพท์ชาวบ้านคือฟันเขี้ยวนั่นเองซึ่งก็จะมีอยู่สี่ซี่ใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
ตรงหัวมุมนี่นะสี่ซี่ ซ้ายขวาข้างละสองซี่
ค่ะ
พระเขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย สำคัญเพราะว่า หลังจากพระองค์ปรินิพพานแล้วเมื่อถวายพระเพลิงพระสรีระพระองค์นี่นะ
ครับ
ก็เหลือแต่พระบรมสารีริกธาตุใช่ไหมลักษณะเป็นเมล็ดพันธุ์ผักกาด
อืม
อืม
ของพระพุทธองค์นะ แต่ว่ามียกเว้นคือพระเขี้ยวแก้ว เป็นองค์อยู่อย่างนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่เป็นองค์เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ใหญ่แล้วก็หนักแน่นเพราะฉะนั้นชาวพุทธจึงมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระเขี้ยวแก้วเป็นพิเศษ
ค่ะ
อืม
ยิ่งกว่าพระบรมสารีริกธาตุทั่วไปเพราะทั่วไปก็เป็นเล็กๆนี่ใช่ไหมเมล็ดพันธุ์กาดพระเขี้ยวแก้วนี่ใหญ่เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเป็นองค์ครบ สี่องค์เนี่ยนะ ตำนานกล่าวไว้ว่าองค์ที่หนึ่ง ขวาบน พระเขี้ยวแก้ว องค์ที่อยู่ขวาบนนะ
ค่ะ
พระ In มาอัญเชิญไปไว้ที่ประดิษฐานที่ จุฬามณี
โอ้โ
อืม
ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้เหล่าเทวดาพอวันเพ็ญเขาก็จะมา
ฮ มาสาธุกัน
บูชากันมาสักการะ พระเขี้ยวแก้วที่จุฬามณี
ค่ะ
อืม
ส่วนขวาล่าง อันนี้แหละอยู่ที่ศรีลังกา
ค่ะ อื
อืม
เริ่มต้นประดิษฐานที่
ม
กาลิงคะแคว้นกาลิงคะหรือกาลิงครัฐนั่นเอง
ค่ะ
แล้วต่อมาพอฮินดูต่างๆมีอิทธิพลขึ้นชาวพุทธก็เกรงว่าจะถูกทำลาย
ค่ะ
ก็เลยมีสตรี ผู้หนึ่งเห็นผู้หญิงนี่สำคัญนะ
ครับ
โอ้โหเอาพระเขี้ยวแก้วซ่อนไว้ในมวยผมนะแล้วข้ามไปศรีลังกา
<chuckles> อ๋อ โอ้โ
จน
อ๋อ
ฮ
สุดท้ายเนี่ยโอชาวศรีลังกาก็ดีใจมากแล้วประดิษฐานไปที่เคารพนับถือเป็นสิ่งสักการะสูงสุดของชาวพุทธศรีลังกา
อื
เหมือนพระแก้วมรกตเป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธไทยอย่างนั้นน่ะ
ม
ครับ
ค่ะ
ของศรีลังกาต้องพระเขี้ยวแก้วเลย
ๆอืม
อืม
นี่คือองค์ที่อยู่ทางด้านขวาล่าง
ครับ
ส่วนด้านซ้ายนะ ซ้ายล่างเนี่ย นาคเอาไปเก็บไปที่วังพญานาคไว้บูชาที่นั่น
โอ้โฮ
อ๋อ
เหลือซ้ายบน
ซ้ายบน
ค่ะ
ได้ไปถึงประเทศจีนเดิมอยู่ที่เมืองฉางอันหรือซีอันนั่นเอง
อืม ค่ะ
ที่เจอสุสานหินซีนะ
อาครับ
ค่ะ
แล้วต่อมาก็อาราธนามาอยู่ที่วัดที่เมืองปักกิ่งปัจจุบันกรุงปักกิ่งเนี่ย
อืม
อืม
เคยอาราธนามาให้คนไทยบูชาที่พุทธมณฑลคนไทยไปบูชาเป็นล้านเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเป็นซี่ซ้ายบน
ซ้าย
ครับ
อยู่ที่จีนส่วนขวาล่างอยู่ที่
บน ศรีลังกา
ศรีลังกา
อืม
งั้นอยู่บนโลกมนุษย์สองสององค์เท่านั้นเอง
ครับ
องค์หนึ่งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีกองค์อยู่ที่วังพญานาค
อืม
นั่นเป็นอย่างนั้น
อืมใช่ค่ะ
หลายเรื่องที่เราก็ใช้อยู่แล้วก็คุ้นกันเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่ามาจากศรีลังกานะครับ
ใช่ค่ะ แต่ยังสงสัยค่ะว่าทำไมเขาถึงสามารถบันทึกได้ละเอียด
อืม
ความเคารพนับถือ
อืม
ความศรัทธา
อืม
คนเราถ้าใจจดจ่อเรื่องอะไรเนี่ยจะจำเรื่องนั้นได้แม่น
อืม
อืม
บางคนชอบร้องเพลงนะฟังเนื้อเพลงสองรอบร้องได้เลยแต่พอไป
จำได้แล้ว
ค่ะ
อ่านหนังสือไม่จำเลย
<chuckles>
<laughs> อยู่ที่ความสนใจ
ครับ
ถ้าไม่สนใจก็จะจำไม่ได้ถ้าสนใจใจมันจดจ่อเนี่ยก็จะจำได้
อืม
อืม
ชาวศรีลังกาเรื่องอื่นไม่ค่อยจดจ่อเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเรื่องคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็จดจ่อมากแล้วก็มีใจเทิดทูนบูชาทุกอย่าง
อืม
ครับ
ค่ะ
อาตมาไปศรีลังกายังประทับใจนะไปพบท่านประธานาธิบดีที่ทำเนียบเนี่ย
ครับ
เสร็จปั๊บคุยสนทนากันเจอปั๊บเนี่ยท่านมาย่อตัวไหว้เลยนะเป็นธรรมเนียมศรีลังกา
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเวลาไหว้ไม่ได้ยืนไหว้ธรรมดาแต่ต้องย่อเข่าลงไปด้วย
ครับ
ค่ะ
ย่อเข่าไหว้ด้วยย่อเข่าลงไปด้วยเนี่ยถ้าหากสถานที่เอื้อให้ถึงขนาดว่าย่อไหว้เสร็จแล้วก็จะเอามือมาแตะเท้าพระภิกษุมาแตะที่
อ
อ๋อ
เหนือศีรษะตัวเอง
ืม
ครับ
ค่ะ
ให้ความเคารพพระภิกษุสงฆ์อย่างมากๆเลย
อืม
ค่ะ
แล้วสนทนากันให้เวลาเยอะทีเดียวแล้วท่านยังพาไปนมัสการต้นโพในทำเนียบประธานาธิบดี
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ปลูกต้นโพแล้วทำแท่นบูชาหน้าต้นโพท่านบอกว่าพอท่านว่างๆท่านก็จะมาไหว้พระที่หน้าต้นโพมาสวดมนต์รู้สึกว่ามาสวดแล้วสบายใจใจโปร่งโล่งแล้วจะได้กลับไปบริหารราชการแผ่นดินต่อ
อืม
อืม
ปลูกต้นโพในทำเนียบประธานาธิบดีเลยแล้วยังสร้างพุทธรูปองค์หน้าตักประมาณราวๆสักเกือบสองเมตรนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในทำเนียบอีกเหมือนกัน
อืม
ว่าเสร็จต้นโพก็จะได้มาไหว้พระ
ครับ
อืม
นี่คือความศรัทธาเลื่อมใสระดับผู้นำประเทศยังเป็นอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่แค่นั้นนะถ้าแค่นี้เราบอกว่าเป็นแค่พิธีการไหว้ๆไป
ค่ะ
ครับ
อย่างนั้นแหละสร้างพระใครก็สร้างได้ปลูกต้นโพก็ปลูกได้
ค่ะ
ไม่ใช่เขาปลูกแบบเอาเนื้อหาสาระไม่ใช่ผู้ใหญ่สั่งผู้น้อยไปปลูกให้คนสวนไปปลูกแล้วก็จบ
ค่ะ
อืม
ไปไหว้ทุกวัน
อืม
อืม
แล้วไม่แค่นั้นนะทุกวันพระใหญ่วันเพ็ญเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงนะจะนิมนต์พระภิกษุมาแสดงพระธรรมเทศนาในทำเนียบประธานาธิบดี
โอ้โฮ
แล้วตัวประธานาธิบดีเองนั่งกับพื้นฟังแต่ต้นจนจบเลยเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
พารัฐมนตรีทั้งหลายนั่งฟังเทศ
นั่งฟังพร้อมกันหมดเลย
อยู่ที่พื้นเลยตีตะหมาดนั่ง
อื้อฮือ
อ๋อ
ฟังเลยเนี่ยถ่ายทอดทีวีไปทั้งประเทศ
โอ้โฮ
เป็นประจำสม่ำเสมอกิจวัตรประจำของผู้นำประเทศ
ครับ
นี่
อืม
อืม
เขาเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วเนื่องจากว่าประวัติศาสตร์มีการบุกไปบุกมาทมิฬจากอินเดียก็ข้ามมายึดประเทศก็มีอะไรก็มีนะ
ค่ะ
ปัจจุบันชาวสิงหลที่นับถือพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่ประมาณราวๆ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
ส่วนชาวทมิฬที่นับถือฮินดูเนี่ยมีประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านเหนือตรงแถบคาบสมุทรจัฟนาแต่ก่อนที่มีพยัคฆ์ทมิฬอีแลมแล้วรบกันเนี่ยแต่ตอนนี้เขา
ครับ อาใช่ครับ
อ๋อ
สงบไปละ
ครับ
แล้วมีมุสลิมอีกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
มีคริสต์ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
โปรตุเกสมาก่อนเสร็จโปรตุเกสก็ฮอลันดาเข้าฮอลันดาอิทธิพลถอยลงอังกฤษเข้าอีก
อื้อฮือ
ผมรู้สึกว่ามีเรื่องปวดหัวตลอด
ครับ
<laughs> แต่แม้กระนั้นนะฝรั่งมาปกครองอยู่ สามสี่ร้อย ปีเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันเหลือชาวคริสต์ สองเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
อ๋อ
นี่คือความผูกพันที่เขามีพุทธศาสนาจะเอาอำนาจแล้วบีบคั้นเขาก็รักษาพุทธศาสนา
ครับ
ค่ะ
แล้วชาวพุทธมี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะศรีลังการะบุในรัฐธรรมนูญเลยว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติศรีลังกา
อื้อฮือ
ระบุชัดเจนเลย
ระบุในรัฐธรรมนูญเลย
อืม
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ระบุได้ประเทศไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระบุไม่ได้
ครับ
<chuckles>
แล้วก็แต่ว่าเขาก็เปิดกว้างนะว่า
ค่ะ
เป็นศาสนาประจำชาติก็จริงแต่ก็ให้สิทธิเสรีภาพกับทุกศาสนาเพราะพุทธเราใจกว้างอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ว่าใครจะมาเบียดเบียนพุทธนี่ไม่ได้นะ
ค่ะ
อืม
แต่พุทธไม่เคยเบียดเบียนใคร พุทธใจกว้างอยู่แล้ว
อืม
ครับ
มีแต่คนอื่นเขาไปเบียดเบียนพุทธ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พระภิกษุสงฆ์จากทั่วทุกมุมโลกทุกชาติทุกศาสนาทุกนิกาย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเถรวาทมหายานพระทิเบตอะไรก็แล้วแต่เข้าศรีลังกาไม่ต้องมีวีซ่า
อ๋อ เหรอครับ
อืมดีจังเลย
อยู่ได้ตลอดชีพเลย
อืม
เพราะที่นี่พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ
ครับ
อืม
สมณะสักยบุตรถือว่าเป็นลูกพ่อเดียวกัน
อืม
โอ้โฮ
คือมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นกำเนิดบวชพระเมื่อไหร่ก็คือว่าเข้ามาสู่ความเป็นสมณะสักยบุตรเป็นพุทธบุตรงั้นเข้าศรีลังกาดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาไม่ต้องมีวีซ่า
อืม
อื้อฮือ
อนุญาตอยู่ได้ตลอดชีพ
เห็นบอกว่ามีกระทรวงเกี่ยวกับศาสนาหลาย
อืม ใช่
หลายศาสนาด้วยใช่ไหมครับให้ความสำคัญแบบนั้นด้วยใช่ไหมครับ
เจริญพร มีพระพระพุทธศาสนาโดยตรงแล้วก็มีส่วนงานที่รับผิดชอบศาสนาอื่น
พระอาจารย์ครับถามถึงเรื่องการบวชนิดหนึ่งครับในศรีลังกา ทราบว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ยากลำบากพอสมควรเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีถึงมีการเชิญพระในส่วนของประเทศไทยไปทำพิธีบวชให้ที่ศรีลังกา
ค่ะ
สามพัน องค์
ใช่ค่ะ
ก็ครั้งนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยพิธีการบวชแล้วก็ในส่วนของการที่จะมาศึกษาพระพุทธศาสนา แล้วก็เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เนี่ยยากง่ายยังไง แล้วก็เขามีพิธีการเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ต่างจากบ้านเราไหมครับ
เจริญพรในแง่ของพิธีกรรมการบวชก็ไม่ต่างกันก็คือก็มาจากไทยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อืม
ไทยก็มาจากลังกาลังกาก็มาจากไทยมันก็จะคล้ายๆกันเพราะเนื้อหา
อืม
ค่ะ
ก็คือเป็นภาษาบาลีเหมือนกัน
ครับ
อืม
เพียงแต่ธรรมเนียมในการบวชต่างกันนิดหน่อยของศรีลังกาเขาถือการบวชตลอดชีวิตพอบวชแล้วนี่ตั้งใจบวชยาวไม่สึก
ไม่สึกเลยครับ
เจริญพร
อืม ครับ พระอาจารย์ครับเวลาบวชแล้วไม่ให้สึกเนี่ย อย่างนี้คนรุ่นใหม่ๆที่ศรีลังกาเขายังคงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไหมครับ
เขาก็ยังบวชอยู่นะ
ครับ
ค่ะ
พอบวชแล้วตั้งใจเพราะคิดว่าจะไม่สึกเนี่ยความมุ่งมั่นในการศึกษาก็มากนะ
อืม
อืม
เพราะว่าจะต้องอยู่กันตลอดชีวิตนี่ใช่ไหมงั้นก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเต็มที่ก่อนจะบวชก็วัดใจกันให้ดีพร้อมแล้วก็บวชบวชเสร็จแล้วศึกษาเล่าเรียนเห็นภาษาบาลีของศรีลังกาต้องยอมรับว่าโอ้เขาศึกษาเรื่องไวยากรณ์ต่างนี่ลึกทีเดียวนะ
ครับ อืม ครับ
และแน่น ข้อได้เปรียบประการหนึ่งคือว่าภาษาบาลีกับภาษาศรีลังกาภาษาสิงหลเนี่ยมันคล้ายกัน
ค่ะ
อืม
เพราะรากภาษามาจากรากเดียวกัน
ครับ
<coughs> ตอนชาวอารยันอพยพจากทะเลสาบแคสเปียนเนี่ยออกมาสายหนึ่งไปยุโรปก็เป็นภาษายุโรปปัจจุบันสายหนึ่งมาทางด้านของอินเดีย เลยเป็นรากตระกูลภาษาเรียกว่าอินโดยูโรเปียน
อืม
ฝรั่งเรียนภาษาบาลีก็เรียนง่ายกว่าไทยนะเพราะว่ามันรากภาษาเดียวกัน
ค่ะ
อืม
อินโดยูโรเปียนตระกูลเดียวกันเนี่ยบรรพบุรุษมาจากทางเดียวกัน
ครับ
แล้วสายอารยันที่เข้ามาทางอินเดียส่วนหนึ่งแยกไปเปอร์เซียอิหร่าน
อืม
ส่วนหนึ่งก็เข้าอินเดียพอเข้าอินเดียก็กระจายไปเต็มพื้นที่ทั้งอินเดีย
อืม
แล้วส่วนหนึ่งก็ข้ามมาที่ศรีลังกาเห็นเริ่มต้นมาจากบรรพบุรุษกลุ่มเดียวกัน
อือฮึ
พอผ่านเวลาไปหลายพันปีภาษาก็มีการพัฒนาตัวทำให้มันต่างกันไป
ค่ะ
ครับ
เหมือนภาษาไทยภาษาทางเอ่ออีสานภาษาทางใต้เนี่ยค่อยๆต่าง
อืม
ค่ะ
กันไปบ้างแต่มันยังรากเดียวกันเห็นพอมันไวยากรณ์คล้ายกันเวลาเรียนเขาจะเรียนได้เร็วกว่าเรา
อืม ครับ
นี่คือข้อได้เปรียบของเขา
อืม ค่ะ
อืม
ความเข้าใจภาษาบาลีเขาเลยลึกดี
อืม
อืม โอ้ <chuckles>
นี่คือข่าวศรีลังกาน่ารักไหม
ครับน่ารัก
โอ
น่ารักมากเล้
มาก
น่าชื่นชมมากเลยนะจ๊ะ
ยค่ะ
อืม
ดีมากๆเลยเนี่ยจึงควรร่วมมือกับชาวศรีลังกาปกป้องพระพุทธศาสนา
อืม
อืม
ชาวศรีลังกาเขารักพุทธศาสนามากนะ
ค่ะ
แล้วอยู่บนเกาะก็จริงแต่เวลามองอะไรปั๊บเนี่ยความรู้สึกชาตินิยมว่านี่ศรีลังกาในประเทศนั้นประเทศนี้แทบไม่มีเลย
ครับ
ค่ะ
อย่างที่เห็นเนี่ยเอ๊ะศรีลังกาตอนนี้เราลำบากนะงั้นเราไปนิมนต์พระไทยมาบวชให้เป็นสยามวงศ์เขาโอเคเลย
ค่ะ
อมรปุระนิกายจากพม่าก็โอเครามานิกายจากมอญก็โอเค
ค่ะ
แล้วตัวเองตอนที่แข็งแรงก็พร้อมจะแบ่งปันให้กับทุกประเทศคือคิดระดับโลกอะ
ค่ะ
อืม
แม้แต่องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกที่เป็นองค์กรพุทธที่เก่าแก่นานที่สุดที่รู้จักทั่วโลกนะมากที่สุดนะชาวศรีลังกาเป็นแกนนำผลักดันให้เกิดการก่อตั้งขึ้น
ครับ
อืม
ยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกก็ชาวศรีลังกาเป็นคนผลักดันให้ก่อตั้งขึ้น
อืม
แม้กระทั่งการเสนอให้สหประชาชาติกำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลกเนี่ยชาวศรีลังกาเป็นคนผลักดัน
ครับ
โอ้โฮ
เป็นแกนประสานประเทศพุทธเนี่ยผลักดันจนสำเร็จนะ
ค่ะ
อืม
สิ่งสำคัญสำคัญเนี่ยชาวศรีลังกามีบทบาทเสมอ
ค่ะ
เขาไม่ได้รวยหรอกนะแต่จิตใจเขางดงามและยิ่งใหญ่
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสนี้ก็เลยจับมือกันทำงานพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างมรดกโลกให้กับคนในยุคต่อไปทั่วโลกนับพันพันปี
อืม
อืม
พระอาจารย์คะ สงสัยเลยค่ะพอฟังมาแล้วรู้สึกปลื้มเลยนะคะว่า
ครับ
โอ้โฮ ศรีลังการักพระพุทธศาสนาขนาดนี้ เขามีวิธีการในการปลูกฝังถ่ายทอด หรือว่าสืบทอดในการมีใจในการรักพระพุทธศาสนาอย่างงี้อย่างไรบ้างคะพระอาจารย์
ตั้งแต่เด็กๆเลยวันอาทิตย์ปั๊บเด็กๆใส่ชุดขาวนะ
อืม
ครับ
เป็นโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ไปวัดเป็นแถวเลยเนี่ยปลูกฝังแต่ยังเล็กๆแล้วก็พ่อแม่ทำตัวอย่างไงพระมาก็ต้องไหว้แตะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และชาวศรีลังกาเขาภูมิใจในความมีเหตุผลของเขานะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุมีผลเพราะฉะนั้นเนี่ยไตร่ตรองทั้งหมดและคำสอนพระพุทธเจ้าเยี่ยมที่สุด
อืม
จังหวะที่คริสต์เข้ามากดดันอย่างหนักจนกระทั่งพุทธรวนเหมือนกันเนี่ยนะเรายังจำเรื่อง สามเณรคุณานันทะได้ไหม
ได้ค่ะ
กอบกู้ศาสนาศึกษาธรรมะอย่างดีจนกระทั่งแตกฉานแล้วก็มีการ โต้วาทะกับบาทหลวงคริสต์ ใหญ่ๆสามครั้งเนี่ยคนมาแห่ฟังกันเต็มเลยเนี่ยปรากฏว่าชนะอย่างใสสะอาดเลย
อืม
แต่ละครั้งไม่ใช่ต่อเนื่องทุกๆวันนะโต้แต่ละครั้งนี่หลายวันแล้วไม่ใช่โต้ไปโต้มาเถียงกันไม่ใช่
ครับ อืม
ให้พูดทีละชั่วโมงฝ่ายนี้พูดไปก่อนจบแล้วอีกฝ่ายพูด สลับกันพูด
ค่ะ
แล้วเป็นวันวันวัน
อืม
ทีนึงจะสามวันห้าวันก็ว่าไป
อืม
สามครั้งพอพิษสู้ไม่ได้ปั๊บล่าถอยไปไปซุ่มศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เตรียมการเสร็จอีกสามปีห้าปีมาขอประลองใหม่
อื้อ
ครับ
กี่ทีกี่ทีก็แพ้ราบคาบหมด
ฮือ ค่ะ
เท่านั้นเองสามารถพลิกพุทธศาสนาในศรีลังกามั่นคงขึ้นมาใหม่ได้
อื้อฮือ
อืม
ชาวพุทธเกิดกำลังใจว่าคำสอนพระพุทธเจ้าสุดยอด
ครับ
ค่ะ
ใครจะมาโจมตียังไงไม่มีทางเลย
ค่ะ
อย่างการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของศรีลังกานะครับก็เห็นว่ามีการปลูกฝังตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้รับแรงศรัทธาจากประชาชนทั่วๆไปค่อนข้างเยอะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะอย่างที่พระอาจารย์บอกว่าหลายสิบเปอร์เซ็นต์มากนะถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็เป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราแล้วก็ทั้งโลกเนี่ยนะฮะการเผยแผ่แบบนี้เนี่ยจะยังคงขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆหรือว่าจะยึดหลักแบบไหนอย่างเช่นศรีลังกาไหมหรือว่าบ้านเราควรจะปรับปรุงตรงไหนบ้างครับ
เจริญพรอาตมาคิดว่าต้องมีการ